พี่เมออยู่ในพุ่มฮัลโหล
ไม่ได้เหม่อหรอก
ไอ้พ่อแม่มึงตีกันอยู่เหรอ
พี่กล้าฟังวะล่ะ
เอากล้าหมดอะ
ไอ้บ๊อบพี่เองอยู่นี่ พี่เองเหม่อแบบพูดได้อยู่ในพุ่มเนี่ย
เหม่อต่อดีกว่าเฮ้ยไม่ได้ยินอะไรเลยเว้ย เฮ้ย ไม่ได้ยินเลยเว้ย
คุยถึงไหนแล้วคุยไปถึงไหนแล้ว เอาเราว่ามาคุยถึงไหนแล้ว
ไม่ใครคุยอะไรก็คุยต่อได้นะ
คุยถึงไหนแล้วฮัลโหลว่ามาสิ
ไปคุยตรงนู้นเถอะ
เรียบร้อยอดฟัง
โอ้โหไอ้บ๊อบเราไม่เนียนเหรอวะ
ก็พี่อะไร
ไม่
กดวิปเปอร์
พี่เพชร
ได้ยินหรอกตรงนี้ก็ไม่ได้ยินหรอกตรงนี้ก็ไม่ได้ยินหรอก
คุยก็ได้อะ วิปเปอร์คุยอะ
ไม่ได้ยินโอ้ยจะได้ยินได้ไงเขาเหม่อกันอยู่ทำไงคือเธอเตรียมใจคือหมายความว่าไง
ไอ้บ๊อบเตรียมใจคืออะไรวะ
ไอ้บ๊อบ กลับพาแล้วว่ะ
<laughs>
เอาไงดีวะ
กูไปเจออะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งตีกันอันนี้จะกลับมา เฮ้ยแล้วทำไมมันโผล่ไม่หยุดเลยอ่ะ
มันไม่ได้ห่างแบบห่างแล้วไม่ได้ไอ้นี่กันเลยดิปาก็คือ เราแค่เวลาอยู่ด้วยกันน้อยลงกว่าเดิม แต่หน้าที่เราก็เหมือนเดิมเราก็รับผิดชอบเด็กๆเหมือนเดิม อยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมแต่อาจจะน้อยลง เรารู้ว่าเธอ ไปขยับเวลาไม่ได้หรอกเวลาเธอมัน fix ตายตัวอยู่แล้วแต่ของเรา มันก็สุ่มหาเวลาที่มันพอดีไปเลยแล้วมันเจออันเนี้ยเออคือมีความรู้สึกว่าเราได้พักเต็มที่เราก็ได้ทำอะไรเต็มที่ แต่มันอาจจะสวนทาง กับเธออะ ดีแล้วจริงๆหรอ
เชี่ย
แล้วมันดีสำหรับเธอหรือเปล่า
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ อยู่ไหมไอ้บ๊อบ
ไม่ได้ดิเธอจะมาบอกว่าเออเธอ
เฮ้ยคุณด้วงไอ้บ๊อบมันไม่อยู่อ่ะ
ว่าดีแล้วก็ว่าดีไม่ได้ความรู้สึกมันไม่ได้เหมือนกัน
มันอยู่มันไม่อยู่เหรอไอ้บ๊อบ
เฮ้ยแต่คุณไม่ต้องห่วงนะคุณด้วงถ้าคุณกำพร้า เดี๋ยวผมเป็นพ่อคุณเอง
ป้าเหรอ
ใช่ เดี๋ยวผมป้า
เออเชื่อนะ
คือตอนเนี้ยทุกอย่างมันโอเคหมด แต่มันติดตรงเวลาใช่ไหม เอ้ยเราเข้าใจ ใน ตารางชีวิตของเธอเว้ยเราอาจจะ เฟดตัวเอง ไม่ใช่เฟดตัวเองดิจัดตารางตัวเองเพื่อให้มันห่างจากเธออะ เราพยายามแล้วที่จะทำให้มันตรงกันแต่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันก็ได้แต่เวลาแต่สภาพร่างกายเราจะแย่อะเข้าใจใช่ไหม
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย อ๋อเปลี่ยนภาษานี่หว่า
แต่ที่เธอพูดมันไม่โอเคอะเธอบอกว่าเธอแค่เข้ามาทำหน้าที่เธอเหมือนแบบอยู่ไปวันๆโดยที่แบบ ขาดอะไรไปอะ
แล้วมันคานไม่ได้ <laughs> มันคานไม่ได้
อืม
โอ้โห
แล้วดึงให้มันตรงกันที่สุดแล้ว แล้วที่ข้างล่างมันนอนทับอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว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 เพชร
ก็ทำอะไรกัน
พี่เห็นหนูด้วยเหรอ
โอ้โห
ไอเห็นไม่เท่าไหร่หรอกมันนอนทับกันด้วยไง
<laughs>
<laughs>
เหลือจะเชื่อ
อะไรฮะ
เปล่าไม่
เคยเห็นตัวด้วงที่มันขี่กันไหม
พี่นาไปพี่นาไปไหนแล้วอะป้า
ทำอะไรกันในพุ่มไม้กันอะ
นอนแล้วครับบินไปแล้ว
ไปแล้วเขาได้คืนดีกันยังครับ
ไอ้บ๊อบอย่าเพิ่งคุยอยู่เมื่อกี้เราเหม่อกันอยู่ไม่ใช่เหรอที่เราไม่ได้ยินอะไรเลยอะจำได้เปล่า
ยังเอ้ยแต่ดีดีแล้วแหละแต่ว่าแค่ เหรอ
อืม
อืมเอานี่
ไอ้นั่นก็เนียนนะ
บ๊อบเมื่อกี้บ๊อบเห็นด้วงขี่กันไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่ได้ขี่
โอเคทอดเด็ด
พูดสิพูดพูด
ใช่เขาเรียกว่าบังเอิญนะเมื่อกี้
เหรอ
ถูก ถ้าไม่ตรงค่ะ
จะเห็นแบบ
เอ้ยเห็นครับเห็นครับ
แต่
เห็นแบบตัวด้วงอะแบบคานมาจากนู้นนะแบบมันนอนแบบทับอยู่ตรงเนี้ย
เห็นครับเห็นครับ เห็นครับเห็นครับ
ภาพไม่ตรง
เด็ก
ตรงครับ
ๆมาว่า เวลาชีวิตมากับป๊าป๊ามันอาจจะไม่ตรงกัน เธอเราว่าเราไอ้นี่ดีกว่าวะ เราทำแบบเนี้ยเราเหมือนเราเห็นแก่ตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ อะไรด้วยอะจริงๆเราก็ทำได้เราก็อยู่ได้แบบ ยืดเวลาให้มันอยู่ตรงกับเธอมันไม่ได้ยากเลยแต่เรา รั้นเองอะ รั้นที่จะอยู่ในนี้นานๆเพื่อทำนู่นนั่นนี่จนบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแต่มันไม่ใช่การที่แบบอยู่ไม่ไหวเพราะช่วงเวลาเว้ยมันอยู่ไม่ไหวที่เราเลือกมากกว่า
แล้วเมื่อกี้ใครอะไรบอกว่าเตรียมใจอะไรเตรียมตัวอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะดิเขาอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่า เขา เข้ามาเพื่อ เออเหมือนรู้เหมือนไม่ใช่คนน่ะมันเข้ามาแค่ทำหน้าที่แต่มัน เข้ามาแบบไม่มีอะไรอะเราไม่อยากให้ เขาเป็นแบบนั้น เออเรามีครอบครัวนะเว้ยเรามีสังคมมีนู่นนี่เราเคยมีกันเราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่มาไม่แคร์ อะไรตรงนั้นแล้วก็มาเอาความรู้สึกที่แบบเออฉันมีเวลาแค่เนี้ยฉันมีเวลาตรงนี้แล้วเขาก็แบบเขาทำอะไรไม่ได้เพราะเวลาเขา fix อะ มันเหมือนเราเอาแต่ใจที่เราจะทำอะไรก็ได้โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขา ไม่สามารถอะนี่ปกติเขาก็ต้องไปนอนแล้วเราก็ดึงเขาก็พยายามดึงเพื่อที่จะอยู่กับหมามันรู้สึกว่ามัน ม้าควรขยับหาเขาใช่
มารู้สึกว่ามัน คือแสดงว่ามาตีความว่าตอนนี้ปัญหาคือเวลาไม่ตรงกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งปาคิดแบบเดียวกันหรือเปล่าคะ
เวลาไม่ตรงกันไหมเหรอ
ค่ะ
มันก็มันถามว่ามันส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ป๊ากังวลมากที่สุด ก็คือร่างกายเขาหนุน
ร่างกายของมาม้า
นอนวันละ3-4 ชั่วโมงอะ ไม่ไหวหรอก
นั่นน่ะ
ไม่เธอก็ไม่ต่างกันหรอกเธอก็เหลือเวลาแค่กี่ชั่วโมงเองเธอต้องตื่น6 โมง ถ้าเธอยังรักอยู่อย่างเงี้ยเธอก็ไม่ต่างจากเราเลย
โอ้ยเขาตื่นกันเช้ายังอ่ะ
แต่ป๊ามีหน้าที่มี สิ่งที่ต้องทำนอกโลกคือมันหนักมันใช้สมองแต่ฉันน่ะนอน3
ถูก
ชั่วโมงฉันก็ทำอะไรก็ได้ฉันอยู่แต่แค่ตรงนี้ไง
เพราะฉะนั้นไปนอนได้แล้ว
อืม
ไปนอนได้แล้ว
แล้วฉันจะเปลี่ยนเวลาเพื่อเธอแค่นั้นแหละไปนอน
ครับผมก็จะเปลี่ยนเวลาเพื่อเธอเหมือนกันนะ
เพื่อใคร
อ๋อพูดผิดครับโทษที
แก โอเคปะ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรแบบนั้นแล้วเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาแบบไอ้นี่กันเพราะเรื่องเวลา โอเคไหม โอเคไหม
ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบนี้ไปลองดูก่อนก็ได้เพราะว่า
ไม่ลองอะไรทั้งนั้นน่ะ
เธอจะได้พักเต็มที่ได้นอนพัก
ไม่เราพักได้แค่เราไม่ฝืนตัวเองทำไอ้เก็บดอกอะไรพวกเนี้ยวันละ3 ถึง 6 ชั่วโมงอะเราไม่ทำก็ได้เธอ
อุ้ยเก็บ 3 ถึง 6 ชั่วโมงจะบ้าตาย
แต่เราด้วยตัวเองเลือกที่จะทำมันเอง
โอ้
ถูกไหม
ถ้าเป็นผมคงไม่เก็บหรอก
ถ้าแค่เราไม่ทำเราปิดแล้วเราก็ไปนอนพร้อมเด็กๆเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาแบบนอนไม่พอใดๆเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรอะ เออเราไม่ได้มีงานประจำเราไม่ต้องมีรับหน้าที่นู่นนั่นนี่เหมือนเธออะ เข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เธอจะต้องมายืดหยุ่นเวลามาเพื่อ เรา เราไม่โอเคอะการที่เธอบอกว่าเออจะให้ลองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่แล้วเธอก็พยายามหาตรงกลางหรือยืดเวลามาเพื่ออยู่แบบเนี้ย มันควรเป็นเรามากกว่า
ไอ้บ๊อบไปนอนได้แล้วไอ้บ๊อบ
ไป
ไป
เราได้ยินเสียง XA
นี่คือเคลียร์แล้วใช่ไหม
ฮัลโหล เคลียร์แล้วค่ะ
ยังรักกันอยู่หรือเปล่า รักไหมครับ
ไม่
ให้พูดใหม่
ไม่โอเคไอ้ด้วงทับกันตรงเนี้ย
ไม่ใช่ ป๊าป๊า
<laughs>
ยังรักกันอยู่ไหมพูดหน่อย
อ้าว
เฮ้ย
มันก็รักไงถึงมันต้องมานั่งมีปัญหาอยู่ตรงเนี้ย
ใครอยากมีเรื่องเมื่อกี้ ฮะหาช่องเหรอ หาช่องเปิดเลยใช่ปะพอเห็นป๊ากับม้าทะเลาะกันแล้วเตรียมเลยใช่ไหม
ไอ้บ๊อบทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ปั๊มหัวใจอยู่
ใครตายอ่ะ
ความรักตายไปแล้ว กำลังปั๊ม
<laughs>
แต่มีคนหนึ่งช่วยได้นะ
ใช่ครับ
หมอพระพาย
ช่วยอะไรครับ
โสดด้วยช่วงเนี้ย
เอาไอ้บ๊อบ
ปล่อยเขาอยู่ในโรงพยาบาลเถอะครับเมื่อกี้โดนแบล็คลิสต์ยังไปนอนโรงพยาบาลชิวๆลูกหมอเด่นเอ๋อจัดให้ผมนอน
ฮะ
<laughs>
ไอ้บ๊อบ ไม่ได้นะ
เลือดเต็มเลยเนี่ย
คือตอนเนี้ยคนแบ็คโดนแบล็คลิสต์มันเยอะ
เอ้าแล้วหายไปไหนวะน่ะ
เขาก็จำไม่ได้หรอก MC เขาตีกันในโรงพยาบาลเนี่ย
แล้วพี่เพชรอะไปเรียกชื่อผมโอ้โหเขาอุตส่าห์จำไม่ได้
ก็ไม่รู้แต่จริงๆเขาไม่ควรให้มึงนอนนะไอ้บ๊อบ
ไม่เกี่ยวคือเขาไม่เช็คเองว่าความผิดพลาดใช่
เขาไม่ได้ตรวจบัตรไงถ้าเขาตรวจบัตรก็น่าจะโดน
ความผิดพลาดของหมออย่างนี้มันไม่ได้ผิดที่ผมเลย
ใช่ใช่
อะไรโอเคงั้นอันนั้นหมอผิด
ต้องไม่รอบคอบเอง ดึกๆแล้วอาจจะง่วงไง
เหมือนป๊ากับม้าไงง่วงแล้วถ้างั้นเราต้องไปนอนทิ้งพี่เพชรอยู่นี่คนเดียว
ไม่จะไปแล้วเหมือนกันว่าแต่ไอ้ด้วงไปไหนแล้วเนี่ย
เออว่ะ
ไปหาแฟนมั่ง
ต้องไปไหนแล้ววะ
เห็นมีเขาบอกเขาไม่ชอบเพื่อนอ่ะเดี๋ยว
ตีปากเลยบ๊อบ
อะไรนะอ่านหนังสืออยู่
เพชรไปขึ้นมีดไหมเพชรไปขึ้นของมีคมไป
เนี่ยผมกำลังจะขึ้นมาเอาไว้สู้ไอ้บ๊อบนี่แหละ
อืม
ถ้าหายอย่าร้องนะ
โอ้โหอยากหายอะดิทำให้หายหน่อยดิ
อ่าพูดเองนะ
อยากหาย
รับ
ไอ้ด้วง
จัง
คำท้าด้วยดิ
วันนี้เน็ตไม่ดีนะ
หลุดเหรอ
กระโดดกระชากไปแล้วเนี่ย
อ๋อ เออแต่วันนี้มีปัญหากับ เน็ตเหมือนกันนะพวกแกไม่มีปัญหากันเลยเหรอ
ไม่มีครับมีหลายเส้น
ผมไม่นะครับ
โอ้โหสายเส้นด้วย
ถ้ามามีสองสามเส้นมันไม่มีปัญหาเราอีกเส้นหนึ่งพังมาก็เปลี่ยนเลย
มาจะเอาไปทำอะไรสองสามเส้นมาไม่ได้เป็นนักแข่งจะบ้าหรือเปล่า
อ้าว ไม่เกี่ยวครับบ้านทุกบ้านต้องมีสองเส้นเข้าใจไหม
โอ้
เออบ้านกูมีเส้นเดียว
เออ
นั่นแหละเวลาเน็ตพังก็เล่นไม่ได้ไง
ก็ไม่เป็นไรรอได้
เออหัดรอสิ
แล้วก็อย่าบ่นถ้างั้นน่ะ
ก็ยังไม่ได้บ่นเลย
หมายถึงม้า
เอาเหรอโอเคฉันไม่บ่นแล้ว แล้วก็ไปพักไปผ่อนก็ได้แล้วทั้งหมดแหละมาม่าเพิ่งตื่นเต้นไปฟาร์ม
แล้วเนื้อย่างผมเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ค่อยค่อยค่อยคุยก็ได้งั้นไปพักแล้วครับ
อืม แล้วไปกินได้ย่างเหรอ
ใช่
ไม่ชวนด้วงไปด้วยอ่ะ
โอ้เขาไม่ไปหรอก
<laughs> ไปครับไปพักแล้วนะครับพี่เอวาพี่เอลสวัสดีครับ
กินกันสองคนไม่ชวนด้วงมา จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
ฝากร้านด้วงด้วยครับ
ฝันดีครับเพชร โอเคเดี๋ยวไป
ไปละไอ้บ๊อบเจอกัน
เจอกัน
สนุกกันมุ้ย ฮะ
สนุกมากเลยครับ